ยายโทรบอกหงให้รีบมาหาเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
คือยายอยากให้คุณบูหงาได้ฟังความจริงจากปากของลูกชายแล้วก็หลานสาวของท่านน่ะ ก่อนหน้านี้ ยายกับคุณบูหงาเห็นไกรสอนแอบเข้าไปในห้องของมณีจันทร์ คุณบูหงาก็ส่งเสียงร้องพยายามเรียกไกรสอนท่านคงจะเป็นห่วงไกรสอนมาก ยายก็เลยคิดว่า คุณบูหงาควรจะได้รู้ความจริงสักที พออีจำปามันเข้าไปในห้องนางมณีจันทร์ ยายก็เลยจัดฉากให้คุณบูหงาได้อ้วกและยายก็ไปเคาะเรียกพวกมัน ไกรสอน พอคุณบูหงารู้ความจริงท่านดีใจมากเลยนะ และท่านก็เป็นห่วงไกรสอนมากด้วย
แม่รู้ความจริงแล้วไกรสอน
แม่ครับ ผมต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกแม่ว่าผมหายแล้วแล้วก็ ผมจำทุกอย่างได้แล้ว ผมอะ ปรึกษากับหงแล้วก็วัน ว่าจะแกล้งบ้าต่อ เพื่อจะได้หาหลักฐานมาเอาผิดอีมณีจันทร์
ย่าจ๊ะ ย่าอดทนก่อนนะจ๊ะ หงเชื่อว่าอีกไม่นาน พวกเราจะสามารถเอาชนะคนชั่วอย่างคุณมณีจันทร์ได้แน่นอน
ผมรักแม่นะครับ
แม่รักลูกนะไกรสอน
ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รัก ยังรักเหมือนเดิมทุกวัน ไม่มีเลยสักวันที่ไม่คิดถึง ยังคิดถึงเหมือนเดิมทุกวัน ยังคอยดูแลรักเราเป็นยามเฝ้าหัวใจ ทั้งความจริงและความฝัน ทุกคืนทุกวัน จะมีเธอและฉันเสมอ